ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ่ายบริหารการเงินก็จะทำการ role play เรื่องของการโอนเงินค่าสินค้านะคะไปต่างประเทศ อันนี้ต้องขอย้ำนะคะว่าเป็นค่าสินค้าเพราะว่าการโอนไปต่างประเทศเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายหลายตัวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะแนะนำเรื่องของการโอนค่าสินค้าก่อน เบื้องต้นนะคะที่นะ เบื้องต้นเนี่ยการโอนค่าสินค้าได้นะคะ จะต้องมีใบสั่งซื้อใบ PO จากหน่วยงานที่แจ้งเรามานะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเคสนี้เป็นของ
หน่วยงานที่ต้องการสั่งซื้อ
ใช่ เคสนี้จะเป็นของ AGS ที่ต้องการโอนค่าสินค้าก็คือ LED เนี่ยไปที่จีน เบื้องต้นจะต้องมีใบนี้ก่อนเลย ใบสั่งซื้อใบ PO โดยจะต้องมี PGSC เซ็นรับทราบนะคะ ก็คือเซ็นอนุมัติ มีหัวหน้าแผนกเซ็นนะคะ แล้วก็ผู้จัดทำ เมื่อมีใบนี้มานะคะ เราถึงจะทำรายการโอนให้ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือใบ Proforma Invoice ก็คือใบ Invoice ใบสั่งซื้อเนี่ย มันจะมีรายละเอียดยอดเงินว่าจะต้องโอนไปยอดเงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเป็นสกุล USD ก็คือ US ดอลลาร์นะคะ หลังจากที่เราได้เอกสาร 2 ใบนี้มาแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องคีย์รายละเอียดนะคะ ในแบบฟอร์มการขอโอนเงินไปต่างประเทศของธนาคารกสิกร อันนี้จะใช้ธนาคารกสิกรเป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าจะสะดวกและก็รวดเร็วกว่านะ โดยรายละเอียดเราจะต้อง กรอกก็คือชื่อผู้ขอโอนนะคะ เลขทะเบียนนิติบุคคล แล้วก็ที่อยู่ของผู้ขอโอนก็คืออันนี้จะเป็นบริษัทของ Agisoft เองนะคะ หลังจากนั้น ส่วนต่อมาก็คือชื่อผู้รับเงินโอน อันนี้จะมีทั้งชื่อที่อยู่แล้วก็เลขที่บัญชีนะคะ ชื่อธนาคารแล้วก็รหัสธนาคาร อันนี้ข้อมูลนี้จะค่อนข้างสำคัญนะคะ
ชื่อผู้รับโอน
ใช่ ข้อมูลนี้จะค่อนข้างสำคัญก็คือต้องกรอกให้ถูก เพราะถ้ากรอกไม่ถูกแล้วเนี่ยระบบจะไม่สามารถโอนเงินได้นะคะ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือสกุลเงินที่ต้องการโอนแล้วก็ยอดเงิน ค่ะ ส่วนค่าธรรมเนียมเนี่ยโดยส่วนมากเราจะให้เป็นผู้ขอโอนเป็นผู้รับผิดชอบ
หมายถึงเรา
ใช่ เราจะเป็นผู้รับผิดชอบการโอน
เป็นผู้รับผิดชอบค่าธรรมเนียม
ใช่ ส่วนการจ่ายชำระเป็นเงินสดหรือว่าหักสาขาเนี่ยก็ แล้วแต่เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะทำหักผ่านบัญชีหรือว่าจะจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ
ค่าสินค้า
ก็ให้ระบุด้วยว่าเป็น ค่าอะไร
Pay for Goods ค่าสินค้า
ใช่ Pay for good ก็คือค่าสินค้า กรณีที่โอนเงินเกินกว่า 50,000 US เนี่ยคาดว่าจะต้องแจ้งแบงก์ชาตินะคะ แต่เนี้ยไม่เกินคือแค่ 5,000 เหรียญก็สามารถโอนได้ ไม่ต้องมีเอกสารตัวอื่นๆนะคะ พอโอนตัวนี้เสร็จเนี่ยเราส่งเรื่องให้แบงก์เสร็จนะคะระบบจะทำการตัดเงินภายในวันที่เราขอทำเรื่องโอน หลังจากนั้น
ถามนิดนึงสิไอในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะจ๊ะอันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยเลยแบงค์จะเป็นคนทำให้ปะคะเห็นมันมีช่องของประเภทของอัตราแลกเปลี่ยนอ๋อแบงค์จะเป็นผู้กรอกให้เรา
จะได้เลย ใช่ ตัวนี้เราจะไม่ต้องทำเลยไม่ต้องทำ ใช่
เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนแต่ละวันมันจะไม่คงที่เนาะ
ใช่
โอเค
อันนี้คือถ้าเนี่ยคือแบงก์จะไปกรอกให้แล้วก็เขาจะไปลงข้อมูลให้
แบงค์กรอกให้
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราโอนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องประสานงานให้หน่วยงานที่ ขอโอนมาเนี่ยก็คือ AGS เนี่ยค่ะทำเอกสาร CM แล้วก็ มีเอกสารแนบเพื่อส่งให้บัญชี
อันนี้เป็นใบสำคัญการจ่ายเพื่อที่ว่าบัญชีจะได้มีเอกสารในการลงบัญชี
นะคะ ใช่ บันทึกบัญชี ใช่
จะต้องมี CM
ใช่แล้วก็มีใบ
ก็ใบ
invoice ค่ะแล้วก็ statement
invoice แล้วก็ statement อันนี้หมายถึงที่ว่าเราจ่ายเรียบร้อยแล้วตัดจ่ายเรียบร้อยแล้ว
ที่ ใช่ ระบบมันจะขึ้นเลยว่าเป็น letter of credit แล้วก็จะเป็นยอดเงินที่รวมค่าธรรมเนียม
อืม letter อืม
คือพอเป็นยอดเงินนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราจะต้องมาแตะค่าธรรมเนียมเพื่อ ระบุ CM ระบุค่าธรรมเนียมใน CM ไปด้วย
เพราะเวลาที่เขาบันทึกบัญชีก็จะมีแยกค่าสินค้ากับค่าธรรมเนียมเนาะ
มันจะต้องบันทึกแยก ใช่ค่ะใช่ก็คือพอ AGS ทำตัวนี้ส่งให้บัญชีเสร็จก็คือเท่ากับว่าเสร็จสิ้นเรื่องของการโอนและเป็น เอกสารที่ถูกต้องเรียบร้อยบัญชีก็เอาไปบันทึกข้อมูลได้